คุณตะวันคะ เราสองคนพบแล้วพราก เจอแล้วจากกันหลายครั้ง แต่คราวนี้คุณไปไม่กลับ คุณจากฉันไปแล้วจริงๆ
เรา จะได้พบเจอกันอีกไหม ยังสงสัยถ้าวันหนึ่งใจของเธอนั้นเปลี่ยนไป
เข้ามาได้จ้ะ
ฉันจะอยู่อย่างไร
ร้องแล้ว คิดถึงพี่ตะวันใช่ไหม คนเสียใจ ก็ต้องร้องไห้ แต่หนูเอียดไม่ค่อยร้องไห้ให้ใครเห็น เดี๋ยวเขาว่าเราอ่อนแอ ที่เรายิ้ม เราแกล้งทำเป็น เข้มแข็ง ความเป็นจริงแล้ว น้ำตาไหลย้อนเข้าไปข้างใน จุกอกหมดแล้ว พี่บุหงาก็ต้องให้เวลากับตัวเองให้ตัวเองได้ร้องไห้นะ
คุณตะวันคือแสงสว่างของชีวิต แต่ตะวันก็คือตะวัน เช้ารุ่งขึ้น พระอาทิตย์จะกลับมาส่องแสง ความรักของเราไม่มีวันตาย คุณตะวันสอนฉัน ว่าชีวิตต้องไปต่อ พี่สัญญานะหนูเอียด เทียนเล่มนี้หมดเมื่อไหร่ พี่จะเลิกร้องไห้
หนูเอียดว่างเวิร์น